นั่งมอง
นี่เรามีอยู่นี่ด้วย Apple
ทำไมน้ำเบียร์ได้น้ำก่อนแม่วะ
ไม่รู้ว่าชงง่ายมั้ง สวัสดีค่ะ พี่พรกินแอปเปิล
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เจออีตัวต้นเรื่องนะคะไม่ได้เจอกันมาเจ็ดวันอุ้ยกี่วันวะเราไม่ได้เจอมันเกือบสิบวันนะ
กี่วันแล้วแม่ สิบวันเนาะ
คิดถึงพี่เพชรไหมคะ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงน้องเบียร์เหมือนกันค่ะ
ดูปลอมแม่อีดอกคุยกันอยู่ในแชทตลอด
เจอแล้วนะคะอีตัวต้นเรื่องอ้าวในแชทมันไม่เหมือนได้เจอตัวจริง มันไม่ feel เหมือนแบบว่าเออเราได้เจอกัน
นางพีรพรนางกุ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารนะคะ B Story รามอินทรานะคะเรากำลังรอรถยนต์เอาผาดนะคะมารับเราตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
เกลียดชุดเจเบียร์ว่ะ
นางเป็นม้าไงนางชอบม้านางเลยเป็นสาวเป็นโพนี่วันนี้
ที่สุด วันนี้เราจัดมาเลยค่ะม้าโพนี่ของเราเราจะเป็นธีมเราเราตัวเราเป็นม้าหมุนไงเราต้องเนี่ยคือตัวเราเป็นตัวละครเราเป็นม้าหมุนเราไปงานวัดเพราะเราเป็นม้าหมุน
คืนนี้ขอแรงๆมั่นๆไปเลยนะคะชมพูหวานๆทั้งคู่
หยกอยากเห็นพี่สาวอันนี้ใช่ค่ะเราอยู่ร้านที่มีพี่สาวค่ะ
พี่สาวคืออะไรวะ
พี่เพชรพี่สาวที่เขาไหว้แล้วขอหวยกัน
อ๋อโอเค ดังใช่ไหมไม่น่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้
ตอนแรกหนูไม่รู้นะตอน
เราก็ถามบูมว่าบูมคืออะไรพี่สาว
ตอนแรกหนูไม่รู้หนูเห็นรูปรูปเอ๊ะฉันเคยเห็นรูปนี้ที่ไหนนะพอนึกไปอ๋อที่เขาขอหวยไปร้านพี่สาว
อ๋อ ไหนรูปอยู่ตรงไหน
อยู่นี้แม่อยู่นี้เลย
หน้าประตู โอเค แม่แม่สวยกันมากๆใช่มาไหว้พี่สาวค่ะเผื่อจะได้เรื่องราวดีๆเผื่อจะถูกลอตเตอรี่งวดนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ เออ
แล้วร้าน B Story น่ารักมากๆนะคะตกแต่งร้านได้เหมือน feel อยู่เมืองนอกมากๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าติดถนนแล้วก็แบบร้านสวยมากๆกรุบๆฝากกดแชร์ให้เราสองคนด้วยได้ไหมคะอยากให้คนดูถึงห้าร้อยอะค่ะถ้ารักเราสองคนอยากให้เราสองคนได้มีงานต่อเนื่องนะคะคนดูต้องเกินห้าร้อยนะ
อารมณ์ อารมณ์มันอยู่ในวังแบบ
ใช
ลูกคุณหนู่จริงๆคือร้านแบบลูกคุณหนูจริงๆไม่สามารถหลุดคำหยาบได้เลย
ใช่ค่ะต้องวางตัวให้แพง
จริงๆจริงๆรู้สึกว่าแบบเป็นลูกคุณหนูจริง
ขอคนละสองแชร์กับเพชรเบียร์ได้ไหมคะ ขอคนละสองแชร์กับเพชรแล้วก็น้องเบียร์ได้ไหมคะ
ๆม้าหมุนว่ะ
คิดถึงอ่าใช่วันนี้นางจะไปงานวัดไง
ทำยังไง ทำงี้แม่นี่เออ
นางจะไปงานวัดนะ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวหนูทำให้อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ไม่เอาแม่กลัวมันตกมันบุมนะลูกตอนนี้ได้ละ
ไม่ตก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  อ่ะอย่างเงี้ยปล่อยมาเออนะไม่ตกหรอกหนูทำให้ นี่แม่อยู่เฉย โอเค
ชัวร์นะ
เออ
เอ่อสวัสดีคนสวยทั้งสองขอบคุณมากค่ะพี่เบียร์เนียนนีมากๆละมุนนีอ่ะพี่พี่เมลีเสร็จแล้วไปยังเหรอลูก
เออ ไม่ ไม่ได้เสร็จยังลูกอ๋อไม่รู้
อ๋อจุดทูบแล้วก็ไปละ
อ่ะ
ไม่จะดี
อะไรไม่เริ่มเลย
อ๋อ
สวัสดีนะคะโอ้ยสวย
ฝากด้วยนะคะฝาก
มีผู้จัดการของเรานะคะใครอยากติดต่องานเราสองคนไลน์
ใช่ค่ะ ถึงนางจะหน้าเลือดแต่เราก็รักนางนะ
ไม่ใครอยากติดต่องานเราสองคนนะคะไลน์ The Blue Cloud ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกนะคะวันที่เจ็ด เจ็ด เจ็ดน้องเบียร์บิน
วันที่เจ็ดแม่บินมา
ถึงวันที่วัน
สุดท้ายก็เหลืองานเดี่ยวแม่แม่บินเจ็ด แปด เก้าแม่กลับมาวันที่สิบศัลยกรรมเหมือนกันเท่ากับว่าเราเราเราจะมีงานอีกทีหนึ่งก็คือหลังวันที่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบพักเฉยๆอยู่บ้านสักหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเบียร์อยู่ต่อ ค่ะ แล้วที่นี่มาเจอกันหน้าใหม่และหน้าใหม่แล้วจ้างไปเลยค่ะจ้างยาวๆไปเลยค่ะ
ใช่ แต่เราก็ไม่ขายสวยนะเราก็ยังขายความแบบ
feel แบบคามซิมิดา
ใช่สวัสดีค่ะ
ทำไมสวยจังอ่ะก็
ก็น้องเบียร์ใส่ฟิลเตอร์บอกว่าไม่ให้ใส่อ่ะ
เราคนสวยไง ไม่ไม่แม่ฟิลเตอร์อะไรอย่ามาพูดเรื่องฟิลเตอร์ฟิลเตอร์
ผู้ดีอังกฤษมากๆขอบคุณค่ะ
เราไม่เคยเราไม่เคยใช้ฟิลเตอร์แม่นี่ของกล้องสดนี่
แล้ววันนี้ใครพบเจองานนารานาราน่าจะเป็นคนเยอะใครอยู่อยุธยามาได้นะคะ
ใครอยู่อ๋อเชิญทุกคนเลยเหรอ
นาราก็เชิญทุกคน
โอ้ยเลิศ
เพราะเป็นงานวัดไม่เห็นอย่างหล่ะมีทุกอย่างนะคะ
ใช่แล้วหูเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก น้องนารามีทั้งม้าหมุน
ตอนนี้น้องไลฟ์สดอยู่ด้วยเข้าไปดูเลยว่าเป็นงานวัดยังไง
อ๋อเหรออุ้ยเลิศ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 
อืม
พี่เพชรคือสวยคือดีขอบคุณค่ะแชร์ให้แล้วนะขอบคุณมากๆสามคนแล้วเหลือค่ามากๆวันนี้น้องเบียร์มาในสไตล์โพนี่นะคะลุคเลิศ
ใช่วันนี้เรางานวัดงานวัดจริงๆเพราะแต่พี่เพชรแต่เขาเป็นคนไม่ชอบแต่งเขาเขาไม่กล้าแต่งอะไรแบบนั้น
กล้าเราเรียบร้อย
เอาจริงพี่เพชรเป็นคนไม่กล้าเลยแต่ของเบียร์คือคือถ้าคอนเซปต์อะไรถึงไหนถึงกัน
เห็นว่าวัดจริงปะล่ะ
อุ้ยเนี่ยน้องนาราจัดอยู่นะคะกำลังเดินอยู่ในวัดอุ้ยเลิศมาก
แต่ไม่ได้จัดในวัดนะแต่ทุกอย่างวันในวัดหมด
มีเกมปลาโป่งปลาอะไรได้
ฟรีหมดทุกอย่าง
เห็นไหมเนี่ยคือเรามาเป็นแบบนี้เรามีหางด้วยนะเรามีหาง
เลิศอ่ะ
เออ
อ๋อเน็ตน้องน่ากระตุกนะคะอยุธยาเน็ตไม่ดีค่ะ
เน็ตน้องกระตุก แต่ของแม่มันขึ้น ห้าจี ตลอดเลยนะ
ไม่อยุธยาไง ไอ้น้อง โคนี่
สวัสดี
ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะพี่
ใช่ก็นี่ไง
ปิดหน้าไปเลยอ่ะ
อีบุมเลวแล้ว
โอ๊ยกลัวนะกลัวกลัวน้องมาโดนจมูก
เลวอีกแล้วดูสิ
น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์การกดแชร์นะคะ
แล้วเป็นอย่างนี้ไง
สวัสดีพี่เบียร์พี่เพชรค่ะรอพี่เพชรกับพี่เบียร์มาเชียงใหม่เจ้าเจอกันเลยค่ะ
ถ้าจะชวนกินเหล้าให้กินเหล้าแต่วันแรกที่ไปถึงนะคะเพราะวันต่อไปไม่ได้นะคะพี่เบียร์ไม่ได้แต่พี่เพชรได้ค่ะ
ผู้จัดการน่ารักมาก มีแต่คนอยาก ซี เอฟ ผู้จัดการเรานะคะแรงมากผู้จัดการดิฉันเมาแล้วไม่น่ารักค่ะตอนยังไม่เมาน่ารักค่ะ
อืม อ่าพอมาปุ๊บรับบทรับล้านค่ะ ไม่ใช่ผู้จัดการหรอกค่ะพวกเราก็ด้วยค่ะ
อุ๊ยไม่ใช่เพชรไม่เราลาหรอ อยากส่งชุดอุ่น ให้ใส่คู่กับชุดโพนี่
ไม่ได้หรอกค่ะต้องให้พี่เพชรแต่งสวยไปเลยค่ะกูเตรียมหยิกแม่กูเลย
ไม่ไม่ไม่พี่พลพี่พล
เอาเหรอหนูไม่ได้อ่านชื่อเหรอ
เจ้าของสร้อยเส้นนี้เจ้าของ
เอาเหรอ อ๋อโอ๊ยทันละคุณทันเอง
คุณธนี คุณธนีชอบแกล้งช่วงที่คุณธนีเขามีความรักไง
เขาหรือแม่
เขาแม่ไม่มีความรักแม่โสดแม่โสดแม่ไม่มีไม่มีคนมาจีบแม่หรอกแต่ถ้าวันไหนมีคนมาจีบแม่แหละก็จะเอาให้เจ็บปวดเหมือนกันแหละอยู่ที่ไหนกันคะอยู่ที่ร้าน
เขาหรือแม่สาบานข้าพเจ้า เออ
V Story รามอินทราค่ะ วันนี้เรามากับคุณแม่เมลีด้วยนะคะเจ้าแม่สำนักเต็งหนึ่งค่ะ
เออ
อยากเห็นพี่เพชรไปเล่นงานวัดค่ะอ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
รถรถมารอเราทุ่มออกประมาณทุ่มสิบ
เดี๋ยวจะพาพี่ไปปาโป่ง
จริงเหรอเออ
ปาโป่งแล้วก็มีสาวน้อยตกน้ำด้วย
เราจะไลฟ์สด จริงดิอุ้ยน้องนาราเขาจัดเต็มมากเลยเนาะ
ดีแม่เลิศ จัดเต็มมากเมื่อกี้ไปดูในแล้วไปดูในเคปเอ่อเพจนาราเคปก็คือแล้วแม่เบียร์เห็นแล้วว่าความจัดเต็มของนางคือหนึ่งงานวัดคืองานวัดจริงๆสถานที่ตรงนั้นมันไม่ใช่งานวัด
งานวัด
แต่นางสามารถเนรมิตปึ้งเป็นงานวัดได้เลย
อืม
เป็นงานวัดได้เลยงานนี้คือรู้สึกว่าฉันรอดแล้วว่าฉันแต่งตัวเข้าคอนเซ็ปต์ฉันเป็นงานวัดฉันมาเป็นม้าโพนี่ฉันมาเป็นม้าหมุนนะฉันมาเป็นม้าหมุน
เลิศ
แต่ข้างในชุดข้างในคือสีลมซอยสอง
เจ๊เบียร์มาตรีมที่เหมาะกับตัวเองมากๆเลยมาสีชมพ
ม้าใช่ค่ะเบียร์เห็นแขวนอยู่ที่บ้านเบียร์แล้วเบียร์นึกเลยพี่ตอนแรกพี่เบียร์เบียร์เห็นปุ๊บเลยเบียร์ว่า
ู
อีดอกต้องชุดนี้แหละฉันจะแต่งเป็นทองกวาวอะไรไม่ได้ไม่ได้เพราะฉันไม่สวยฉันต้องมาขายขำแบบนี้ขายตลกแบบแบบนี้แบ๊วๆอย่างนี้
แม่เพชรพาไปหาพี่สาวหน่อยไปตามที่เพจน้องเมลีเลยนะคะคุณเมลีกำลังเอ่อจุดธูปอยู่นะไปจุดติดตามเลยนะคะ เมลีเอ่อชื่อเพจอะไรนะสำนักแม่เมลีเต็งหนึ่งอะไรสักอย่าง
เจเบียร์แต่งตัวไม่ตรงธีม
ใช่ไหมเพจเมลีอะไรนะ
เจเบียร์ตรงมาเลย อ๋อ
เออเข้าไปที่เพจเมลีสำนักเต็งหนึ่งแล้วน้องเมลีกำลังจุดธูปอยู่น้องเมลีเข้าไปไหว้พี่สาวแล้วใช่ไหม
ยังเลย
ซึ่งพี่เพชรไม่รู้จักมีแต่คนบอกว่าพี่สาวพาไปดูพี่สาวเลยเข้าไปที่เพจพี่
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแบบ
เออ
ข้างในพาไปไหว้ด้วยนี่นะคะ
เข้าไปกด follow ได้เลยนะคะนี่อ่ะพิมพ์ง่ายๆเลยเมรีสำนักเต็งหนึ่งนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามงวดนี้ยังไงเดี๋ยวให้พี่เมรีเป็นแนวทางแล้วกันเพราะพี่เพชรไม่เก่งเรื่องนี้นะ
ชุดแม่เพชรดูโซเกอรี่มาก
เออเออเออ
โซ
เจเบียร์ต้องพลังมาเท่านั้น
ใช่วันนี้เรามาแบบบินเลย
ปลอกคอพี่เพชรสวยขอบคุณค่ะ
ให้เรียกว่าสร้อยดีกว่าไหมคะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะสวัสดีสามร้อยยี่สิบท่านด้วยนะคะ
สถานที่ทำให้คำพูดของเราเปลี่ยนไปค่ะจริงค่ะเดี๋ยวพอถึงงานวัดปุ๊บเดี๋ยวเบียร์ขอเป็นเบียร์ของเป็นเบียร์คนเดิมนะคะ
จริงเหรอ เลิศ
ตรงนี้เบียร์ขอเป็นน้องเบียร์กับพี่เพชรก่อนค่ะแต่พอถึงงานวัด
หูน้ำแตงโมเรานานมากเลยเลย
สงสัยเจเบียร์ชอบม้า
ฮะ อ๋อเหรอเดี๋ยวเอาน้ำแตงโมก่อนนะ
ไม่น่ารักนะ เบียร์ให้เกียรติสถานที่นะคะบางคอมเมนต์เบียร์ไม่สามารถอ่านได้ตรงนี้
พี่เพียรหลบให้น้องโชว์ชุดหน่อยนี่ทีมงานวัดแต่แม้แก๊งเราจะเป็นแบบสีชมพูไปหมดเล
เอ่อดูด้วยทุกอย่างไม่มีการฉีกออกมานะคะ
ย แนะนำตัวเองนะคะคนสวย
สวัสดีค่ะ ฟาฟาร่าฟอร์ดนะคะ
เลยเอ้า
ไลน์
ใช่น้องปอดที่เราเจอกันวันนั้นไหมแต่วันนั้นปอดใส่วิกใช่ไหมอุ้ยจำไม่ได้วันนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทักทักไลน์มาได้นะคะฟาฟาร่านะเย็นนะคะ
ว้าย ปอดเป็นเด็กโคราชใช่ปะ
เรียกโคราช
เออทักไลน์มาได้นะครับปะปราได้เลยค่ะมีช่องทางอะไรคนติดตามไหมเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ฟาฟาร่าฟอร์ดกับทุกอย่างเป็นฟาฟาร่าฟอร์ดหมด
เลอค่ามากโอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องฟอร์ดไปทานข้าวนะผู้ชมค่ะ
โยวันนี้เรามีม้าอย่างนี้มา
เดี๋ยวเราจะได้เจอน้องฟอร์ดบ่อยๆ พี่เจ้แม่ขอหวยหน่อยเออเข้าไปติดตามเมรีสำนักเต็งหนึ่งได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาเป็นบอดี้การ์ดของพี่เพชรครับผม
ตายแล้วเพิ่งรู้ว่ามันมีฟิลเตอร์นี้สวยมากเลยน้องเบียร์ทำให้อ่ะ
เห็นไหมเบียร์บอกแล้วแม่ทุกวันนี้ที่สวยที่เห็นหนูใส่อีนี่แหละ
หรอ
จริงมันทำให้เราแต่งหน้าแต่งตาพร้อมหมดเลยแล้วฟิลเตอร์ไม่ลอยออกมาด้วย
พี่เมพี่เพชรลองไปขอพรกับพี่สาวจริงเหรอเอออ่ะเดี๋ยวจะไปอ่ะ
นางให้หวยแล้วคนเขาให้นางคนถูกหวยเยอะมาก
อืม
ม้าพาม้าโพนี่งานวัดตรงไหนคุณคุณเคยเล่นม้าหมุนไหม ม้าหมุนเป็นตัวอะไร เป็นม้าหรือเปล่า ม้าหมุนเป็นม้าใช่ไหมที่มันโยกโยกโยกอยู่อะ
เจอพี่มิกไหมคะคืนนี้เออไม่แน่ใจนะคะงานมันยิ่งใหญ่งานมันใหญ่อาจจะไม่ได้เจอกันค่ะ
ชุดเบียร์ไม่ลงทุนแล้วแต่จะพูดเลยค่ะยังไงก็ปั่นเบียร์ไม่ขึ้นค่ะ
เขาเรียกว่าแต่งไปตามธีมค่ะถ้าเป็นธีมเพชรธีมพลอยก็ต้องลงทุนเนาะ
ปั่นยังไงไม่ขึ้นค่ะ
อืม สวัสดีคุณอาเธอร์ด้วยค่ะ
แสดงว่าบุ๊กจีบติดแล้ว
หมายความว่ายังไงบุ๊กจิตติดแล้ว
ไม่รู้อะ
เออน้ำแตงโมเข้มข้นดีว่ะ
แต่เมื่อกี้รอดคือ ไม่ให้เกียรติงานเลยเบียร์ คนคนนี้เขาหวังจะให้เราดราม่าใช่ไหมคือจะเขาจะพยายามคอมเมนต์เพื่อให้เป็นเป็นดราม่า
พี่เพชรต้องไปขอพรค่ะถูกหวยกับพี่สาวมาแล้วจริงเหรอ
คือมันเป็นไม่ได้อ่ะเขาไม่สามารถเขาไม่สามารถมีตัวตนแบบนี้ได้อ่ะคือพี่
อุ้ยเบียร์แม่ซีเรียสอ่ะเดี๋ยวแม่ขอไปขอพรกับพี่สาวพี่เบียร์คุยกับแฟนคลับรอแม่ก่อนนะ
ได้ได้ ได้ได้ได้เขาเราเราเลิศมากแม่
หรอ
เออ ต้องลงทุนมากกว่านี้อ๋อ ค่ะ น่ารักจังค่ะขอบพระคุณครับ ฟัง อย่าขอหวยของานพี่เพชรขอเบียร์ก็ไม่รู้ว่าพี่เพชรขออะไรเหมือนกันน่าจะขอหวยแล้วไม่ใช่ของานแล้วแหละลักษณะอย่างเงี้ยเพราะนางก็ชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่ นางชอบซื้อลอตเตอรี่เบียร์ว่านาง ไฮโซพลกับบอสบุ๊กไงคะอ๋อค่ะ พี่เพชรพี่เบียร์ไปได้แล้วค่ะงานพี่รันอันนี้รอรถมารับอยู่ค่ะตอนนี้กำลังรอรถมารับอยู่ค่ะคือชุดข้างในอ่ะ มันเป็น จ้าจ้า ลาแล้วครับผม คือเอาจริงอ่ะเราไม่ต้องไปอะไรมากมายเจเบียร์หน้าอืดเบียร์หน้าบวมมาก <laughs> จริงพี่เพชรดูไฮโซมากนางเป็นคนอ่าพี่เพชรเป็นคนจะไม่ค่อยตะไหนนะนางไม่กล้าแต่งตัวอะไรแบบเบียร์คือเบียร์เป็นไงก็ได้คือหนึ่ง เบียร์ชอบลุคแบบว่าสนุกสนานเป็นลุคแบบสนุก
ไปขอพี่สาวมาแล้วนะขอเผื่อน้องเบียร์ด้วยแล้วก็ขอเผื่อ เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ แต่เบียร์ควรจะไปบ้านนะไปยกมือไหว้ตรงหน้านั้น
ตรงไหนอะแม่
เดินมาแบบดีนะ ลูกผู้หญิงอ่ะลูกผู้สาวผู้หญิงไหม เออตรงนั้นแหละ ไปงานวันเกิดนาราตอนไหนอ๋อเดี๋ยวกำลังเช็คบิลค่ะเช็คบิลเสร็จแล้วก็ออกเดินทางเลย
ร้านสวยมาก
วันนี้จะมีการตบกันไหมเออไม่ค่ะ เราไปอย่างเป็นมิตรนะคะแต่ถ้าใครไม่เป็นมิตรกับเราเราก็จะไม่เป็นมิตรกับพี่เพชรพูดแค่นี้ค่ะ
กินแอปเปิลสิจ๊ะ
ใช่
แม่มดอยู่นี่แล้วจ้ะ
พี่เพชรไปอย่างเป็นมิตรนะคะแต่ถ้าใครไม่เป็นมิตรกับพี่เพชรพี่เพชรก็ จัดการในรูปแบบของพี่เพชรค่ะแค่นั้นพอนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นออฟฟี่แม็กซิมน้องนารากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะออฟฟี่แม็กซิมขนเพชรอ่าหมวยโซฮอตโอซุปเปอร์สตาร์เน็ตไอดอลไปกันเยอะมากเพราะฉะนั้นแต่พี่เพชรจะเป็นคนที่พี่เพชรมั่นใจว่างานวันนี้พี่เพชรจะเป็นดาวเด่นที่สุดเพราะว่าคนไม่เคยเห็นพี่เพชรออกงานนะคะเพราะนานๆเพชรจะออกงานทีแล้วก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เพชรออกงานแบบที่มีเน็ตไอดอลมาแบบเยอะมากๆวันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจเพชรละกันนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจที่พวกแม่ๆ come back เขาให้แต่งธีมงานวัดอ๋อพี่เพชรเป็นลูกคุณหนูที่ไปเดินในงานวัดเข้าใจไหมคะแต่นี่คือเหมือนน้องเบียร์เขาเป็น
อ่า
feel แบบเหมือนม้าหมุน feel แบบ feel เหมือนม้าหมุน feel เหมือนเครื่องเล่น feel เหมือนเครื่องเล่น
อ่าคอสเพย์คอสเพย์มาแบบคอสเพย์ค่ะเป็นมาสไตล์คอสเพย์
ประมาณนั้นแต่พี่เพชรแต่งเป็นธีมแบบลูกคุณหนูไปเดินงานวัดคือเราเป็นลูกคุณหนูไปแล้วก็ยังให้เกียรติเขาโดยแบบสีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือการให้เกียรติสถานที่นะไม่ได้แต่งออกนอกธีมอะไรมากไม่ได้หลุดธีมมากนะ
เรามาเป็นคอสเพย์ค่ะ
แต่อีแค่เป็นงานวันเกิดฉันเขาแต่งอะไรมากมายอืมขอบขอบคุณนะแต่ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนคาดหวังจะเห็นความเวอร์จากพี่เพชรแต่พี่เพชรไม่ใช่คนแบบนั้นไงโอ้
<laughs>
พี่เพชรกลับมองว่าถ้าเป็นงานวันเกิดแบบเอ่อซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังอะไรเงี้ยเราอาจจะแต่งตัวเวอร์กว่านี้อะไรเงี้ยน้องนาราก็เป็นเหมือนแค่เด็กไอดอลคนหนึ่งแล้วก็เป็นเด็กเป็นรุ่นน้องเนาะพูดตรง
ไม่ค่อยออกงานเพราะเขาไม่ให้ค่าตัว อันนี้เป็นงานแบบร่วมงานแบบคุณน้องร่วมงานแบบน้องพี่รวมกันรวมตัวกันค่ะ บางทีทุกอย่างเราไม่ต้องมองเป็นธุรกิจไปซะทุกเรื่อง
ๆอ๋อจริงจริง
มองดูเป็นมิตรภาพบ้าง มองดูแบบว่าเฮ้ยกูไปเฮ้ยงานรวมตัวเน็ตไอดอลเว้ย
ก็
บางทีเราไม่ต้องแบบเงยหน้ามามองหน้าแล้วเป็นเลขเป็นแบงค์ไปซะหมด
ใช่วันนี้ก็ลงทุนเองหมดนะคะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวใช่
ไม่จำเป็นต้องมองทุกเรื่องเป็นธุรกิจค่ะ
เขาไม่เข้าใจวงการนี้นะน้องเบียร์
เขาไม่เคยเข้าแม่แล้วเขาก็ไม่มีวันเข้าแบบนั้นด้วย
อุ๊ยทำไมน้องเบียร์มันจังเลยอะลูกไม่เอาไม่พูดอย่างนั้น
ไม่แม่ทุกอย่างมันอยู่ที่
หรอ
มันอย่างอยู่ที่หัวใจค่ะ ต่อให้ด่าให้หยาบขนาดไหน
หรอ
ถ้าคนจะให้เราไปอยู่ในโซเชียลมันก็ได้ไปอยู่ ต่อให้เขาเราเรียบร้อยขนาดไหน ถ้าคนต่อต้านไม่ให้เข้าไปอยู่ในโลกโซไม่ไม่ให้อยู่ในโลกโซเชียลคุณก็ไม่มีวันได้เข้าไปอยู่
อืม
มันอยู่ที่จริตคนชอบ
อีกอย่างถ้าเราแต่งตัวเวอร์กว่านี้เราก็กลัวว่าเราจะไปขโมยซีนคนอื่นเขาคือเราอยากไปแบบธรรมดาเราไม่ต้องการให้มันโดดเด่นอะไรมากพี่เพชรก็เลยตัดสินใจแบบแค่ชุดแบบนี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาวสอง
คนแบบนี้ถ้าหนีคนแบบนี้ด่าไปไม่มีวันชนะแม่ ให้มองข้ามเม้นต์แล้วเลือกอ่านเม้นต์อื่น
อืม
แม่ไลฟ์อื่น เม้นต์อื่นมีอะไรเยอะแยะมากมาย
โอเคใช่ พี่หญิงลีไม่ได้มานะคะ ดี
ใส่เป็นของจริง สวยหวานมากวันนี้สวยหวานต้องให้แม่หนูค่ะของเบียร์มาแบบแบ๊วๆแบบว่าคนยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ยังไม่เคยโดนเปิดซิง
อ่ะโอเคเราเช็คบิลแล้วนะคะเดี๋ยวเราสองคนต้องเดินทางกันแล้วเดี๋ยวไปเจอไลน์น้องเพชรเดี๋ยวไปเจอไลน์น้องเบียร์บ้างนะในงานวัดเพราะว่าพี่เพชรคงไม่ไลน์นะแต่เดี๋ยวพี่เพชรจะแชร์มาให้เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลฟ์สดน้องเบียร์นะตอนที่เราถึงอยุธยาแล้วนะคะเพราะว่าพี่เพชรต้องระวังตัวเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะนำเสนอสู่ความเป็นภูทรเป็นความเป็นท้องทุ่งค่ะ
เดี๋ยวพี่เพชรเออเดี๋ยวพี่เพชรมัวแต่ถือกล้องอยู่แล้วเดี๋ยวโดนตบมามันจะไม่ไลฟ์ด้วยจะได้
เดี๋ยวเบียร์จะนำทุกท่านไปสู่ว่างานวัดของจริงค่ะอันนี้ก็ต้องเป็น
ระวังตัว
feel ลูกคุณหนูแต่มาเจอเจ๊เบียร์นี่เดี๋ยวพาเบียร์เดี๋ยวเบียร์พาไปความลูกทุ่งเอง
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ